สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ MoneyDaily นะคะ ประจำเช้าของวันพุธค่ะ พุธสิ้นเดือนนะคะ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช้าวันนี้พบกับคุณสุตาและดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
มาติดตามทิศทางการลงทุนนะคะ ภาพรวมตลาดทั่วโลกกันค่ะ ไปดูฝากฝั่งของสหรัฐอเมริกากันก่อนนะคะเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าปิดบวกขึ้นมาได้เล็กน้อย
อืม
แต่ส่วนของ เอส แอนด์ พี กับ NASDAQ เนี่ยก็ทำนิวไฮอีกครั้งด้วยนะคะ เพราะว่าเรื่องของข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยถือว่าดีกว่าที่คาดการณ์กันไว้ในหลายๆตัวด้วยกัน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะ ที่ถือว่าปรับตัวสูงในรอบ หนึ่ง ปีตั้งแต่เกิดโควิด สิบเก้า มาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วด้วยนะคะ ตัวเลขเนี่ยอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสาม ค่ะ ก็ถือว่ามากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ระดับ หนึ่งร้อยสิบเก้า ส่วนดัชนีอีกตัวหนึ่งที่ถือว่าทำตัวเลขออกมาได้ดีนะคะ นั่นก็คือดัชนีราคาบ้านนั่นเองค่ะ ถือว่าสูงสุดนะคะในรอบ สามสิบ ปีเลยล่ะค่ะก็ทำให้ความเชื่อมั่นนะคะของนักลงทุนมีมากขึ้น แล้วก็การปรับตัวของดัชนีราคาบ้านที่สูงขึ้นนี้ต่อเนื่องเป็นเดือนที่ สิบเอ็ด แล้วด้วยนะคะ แน่นอนว่าส่งผลต่อหุ้นในกลุ่มก่อสร้างแล้วก็สร้างบ้านอีกด้วยค่ะ
ตัวเลขเศรษฐกิจที่สดใสแบบนี้นะคะ ไม่น่าแปลกใจนะคะ หนุนนำทำให้ทิศทางของตลาดหุ้นนั้นยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงได้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ พอบอกเป็นทิศทางแบบนี้สิ่งหนึ่งที่ขานรับนั่นก็คือตัวเลขราคาน้ำมันนะคะ หลังจากที่ทรุดตัวไปในช่วงของเมื่อวานที่ผ่านมากังวลใจเกี่ยวกับ โอเปก Plus อาจจะเพิ่มกำลังการผลิต เช้าวันนี้ในตลาดโซนเอเชียนั้นก็เริ่มปรับเพิ่มขึ้นแล้วนะคะสำหรับทางด้านของ ดับเบิลยู ที ไอ หรือว่า West Texas นั้นขึ้นมายืนอยู่ที่ เจ็ดสิบสามดอลลาร์สี่สิบสี่เซนต์ ส่วนทางด้านของ Brent นะคะ ขึ้นมายืนอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ดอลลาร์ห้าสิบเก้าเซนต์ค่ะ และแน่นอนว่าสินทรัพย์อย่างทองคำนะคะ สูญเสียความน่าสนใจลงไปในฐานะสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยนะคะ เช้าวันนี้เนี่ย rebound กลับมาได้นะคะ ยืนอยู่สักประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หลังจากที่เมื่อวานนี้ลงไปทดสอบระดับต่ำสุดเนี่ยที่สักประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต้นๆนะคะ ส่วนบรรยากาศการลงทุนในโซนเอเชียค่ะ ต้องยอมรับว่าเช้าวันนี้นะคะ ตอนแรกบวกมาค่อนข้างสดใสนะคะ แล้วก็รอจับตาตัวเลขเศรษฐกิจในฟากฝั่งจีน แต่ว่าความวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสายพันธุ์เดลต้าที่แพร่ระบาดได้อย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงกว่านั้น ปกคลุมนะคะ ส่งผลทำให้นิเคอิล่าสุดนั้นก็ลงมาปริมๆนะคะ ดูเหมือนจะยืนอยู่ในแดนลบ ส่วนทางด้านของออสเตรเลียนั้นก็เตรียมที่จะประกาศภาวะล็อกดาวน์เกี่ยวกับกรณีดังกล่าวด้วย ไม่เพียงเท่านี้นะคะ ในฟากฝั่งจีนค่ะ ตัวเลขเศรษฐกิจ พี เอ็ม ไอ ที่ติดตามกันนะคะ ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิดที่กวางตุ้งซึ่งเป็นตลาดส่งออกหลักของจีนนะคะ ส่งผลทำให้ พี เอ็ม ไอ เดือนล่าสุดนะคะ ขยับลดลงจาก ห้าสิบเอ็ด เหลือที่ ห้า สิบจุดเก้า ค่ะ
นะคะก็ถือว่าเป็นภาพรวมตลาดที่วันนี้เราจะติดตามกันต่อเพราะว่าถ้าดูบ้านเราเมื่อวานนี้ก็ถือว่าบวกขึ้นมาได้กว่า สิบสอง จุดนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันนะคะว่าทิศทางการลงทุนจะเป็นอย่างไรกันแต่ว่าตอนนี้ค่ะอยากจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวของทางเมืองไทยประกันชีวิตกันหน่อยนะคะที่ได้มีการแต่งตั้งกรรมการผู้จัดการนะคะโดยนายสาระล่ำซำกรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนได้เปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทได้แต่งตั้งดรสุธีโมคเวชรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสขึ้นดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการของบริษัทคนใหม่โดยมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ขณะที่นายสาระยังดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารต่อไปค่ะ ดรสุธีโมคเวชกรรมการผู้จัดการคนใหม่กล่าวว่าสิ่งที่จะทำต่อไปนะคะนั่นก็คือการทำ Data Digital เพื่อขยายไปสู่ธุรกิจใหม่ที่มีความเชื่อมโยงกับธุรกิจขณะเดียวกันใช้ Digital Data มาทำการรับประกันคนที่มีโรคประจำตัวและการลงทุนเพื่อให้ได้ผลตอบแทนให้มากที่สุดค่ะ
ไม่เพียงเท่านี้นะคะ เราไปดูกันต่อค่ะที่ทางด้านของเซ็นทรัลพัฒนากันบ้างนะคะ ช่วยเหลือในเรื่องของ เอส เอ็ม อี ช่วยเหลือพันธมิตรนะคะ โดยล่าสุดค่ะทางด้านของเซ็นทรัลพัฒนาออกแคมเปญฮักไทย ไทยช่วยไทย ร่วมใจช็อปค่ะ ลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เริ่มในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้ค่ะ ดรณัฐกิจตั้งพูนสินธนาผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนเปิดเผยค่ะว่าเซ็นทรัลพัฒนาได้วางโรดแมปตลอดครึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะช่วยเดินหน้าและประคองเศรษฐกิจด้วยกลยุทธ์ Central Synergy เป็น National Accelerator ฝ่าวิกฤตโควิดกระตุ้นวัคซีนเศรษฐกิจแบบ Omni Channel โดยจับมือกับธุรกิจในเครือกลุ่มเซ็นทรัลนำโดยเซ็นทรัลรีเทลและพันธมิตรกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ราย ทุ่มงบการตลาดกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทในแคมเปญใหญ่แห่งปี ฮักไทย ไทยช่วยไทย ร่วมใจช็อป กระตุ้นคนไทยร่วมกันกินช็อปใช้เที่ยวที่ไทยช่วยลดค่าครองชีพผู้บริโภค ด้วยโปรโมชั่นสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกแพลตฟอร์ม ทั้งศูนย์การค้าและออนไลน์เซ็นทรัลพัฒนามีแผนระยะยาวที่จะยกระดับ เอส เอ็ม อี และฟื้นฟูอุตสาหกรรมท่องเที่ยวทั้งระบบ นำโดยศูนย์การค้าเซ็นทรัลภูเก็ต นำร่องนโยบายรัฐภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ พร้อมสนับสนุนผู้ประกอบการเกษตรกรและคนไทยทุกอาชีพ ผ่านแคมเปญต่างๆกว่า หนึ่งร้อย แคมเปญทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ที่เตรียมจัดต่อเนื่องถึงสิ้นปี รวมถึงในระยะยาวยังมีแผนการลงทุนโครงการใหม่ที่เซ็นทรัลอยุธยา เซ็นทรัลศรีราชา และเซ็นทรัลจันทบุรี เป็นการบุกเบิกเมืองเศรษฐกิจใหม่ ซึ่งจะช่วยจ้างงานเพิ่ม และสร้างอาชีพให้กับท้องถิ่นด้วย ทั้งนี้แคมเปญฮักไทย ไทยช่วยไทย รวมใจช็อปทั่วประเทศ จะมีขึ้นระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ลดราคาสินค้าทุกประเภทสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วไทย แบบ Omni Channel ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ กับสินค้ากว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน แบรนด์ พร้อม cashback สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และชวนช่วยไทยทุกใบเสร็จใช้จ่ายที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัล มีค่าเท่ากับ หนึ่ง บาทเข้าร่วมโครงการ Health Thai Fight โควิด สิบเก้า
เป็นอีกหนึ่งแคมเปญนะคะที่ถือว่าจะกระตุ้นเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในประเทศใครที่ยังมีกำลังอยู่นะก็ไทยช่วยไทยกันได้ด้วยณตอนนี้นะคะ
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ ส่วนใครนะคะที่มีของจำเป็นอยากจะซื้อนะคะ ช่วงนี้นะคะก็สามารถที่จะไปอุดหนุนนะคะ ผ่านทางด้านของเซ็นทรัลพัฒนาทั้งในรูปแบบออนไลน์ออฟไลน์นะคะ ถือว่าเป็นการช่วยกระจายรายได้แล้วก็ช่วย เอส เอ็ม อี ได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ
ค่ะ
พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้านะคะ เราจะมาติดตามบรรยากาศการลงทุนของตลาดหุ้นไทย rebound กลับคืนมากำลังจะไปทดสอบนะคะ ที่ หนึ่งพันหกร้อย จุดอีกครั้งจะไปได้หรือไม่ช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ ต้องบอกว่าบรรยากาศการลงทุนของตลาดหุ้นไทยนะคะ หลังจากที่ทรุดตัวลงไปอย่างรวดเร็วในช่วงของวันจันทร์ที่ผ่านมากว่า ยี่สิบ จุดนะคะ สุดท้ายแล้วมาเช้าวันนี้เนี่ยขึ้นมาทดสอบ หนึ่งพันหกร้อย จุดอีกครั้งค่ะคุณนุ้ยคะ แล้วก็บรรยากาศการซื้อขายล่าสุดนั้นยังค่อนข้างคึกคักสดใสเลยทีเดียวนะคะ ยืนอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดแปดสอง จุดนะคะ บวกขึ้นมาประมาณ หกจุดสามเก้า จุดนะคะ ซึ่งบรรยากาศโดยรวมเนี่ยดูเหมือนว่านักลงทุนนั้นจะเริ่มคลายความวิตกกังวลแล้วก็เริ่มแยกแยะสถานการณ์และ แล้วก็ต้องประเมินด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนไตรมาสสองกำลังจะออกแล้วด้วย
อืมนะคะ Window Dressing จะเกิดขึ้นหรือไม่นะคะกลุ่มไหนที่จะมีแรงซื้อกลับเข้ามารวมไปถึงอีกหลายๆโครงการที่ภาครัฐเนี่ยพยายามที่จะกระตุ้นต่อเนื่องหนึ่งกรกฎาคมนี้เนี่ยสองโครงการที่มาจับจ่ายใช้สอยกันจะกระตุ้นธุรกิจในกลุ่มนี้ได้มากขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ เป็นที่น่าจับตานะคะ ดังนั้นค่ะ สถานการณ์ดังกล่าวนะคะ จะช่วยผลักดันตลาดหุ้นไทยได้หรือไม่ ติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณชัยยศจีวางกูล ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณชัยยศค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะเมื่อวานนี้เนี่ยตลาดมี Technical Rebound กลับเข้ามาประมาณกว่า สิบสอง จุดด้วยกันวันนี้โมเมนตัมจะเป็นยังไงคะจะไปต่อได้อีกสักแค่ไหนปัจจัยหนุนมีอะไรบ้างคะ
ครับผมก็วันนี้เนี่ยเราก็มองว่าภาพของการ Technical Rebound เนี่ยยังคงเกิดขึ้นได้ต่อนะครับก็คงมาจากในส่วนของหนึ่งคือเรื่องของการทำ Window Dressing นะครับเมื่อวานนี้ทางด้านกองทุนก็ซื้อเข้าประมาณ หนึ่งพัน กว่าล้านนะครับก็ภาพค่อนข้างชัดเจนว่าน่าจะเป็นลักษณะของการทำ Window Dressing นะครับประเด็นที่สองคือวันนี้จะมีเรื่องของการปรับ หุ้นเข้าออกในส่วนของตัวเซ็ตร้อยเซ็ตห้าอ่าเซ็ตห้าสิบแล้วก็เซ็ตร้อยนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าน่าจะมีเรื่องของการเข้ามาเก็งกำไรในส่วนของกลุ่มพวกนี้ด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็เลยตัวขึ้นมานะครับอย่างไรก็ตามเรายังเชื่อว่าตรงบริเวณแนวต้านสำคัญคือเรื่องของตัวฟันโฟต่างชาตินะครับที่ยังคงไหลออกอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของเงินบาทที่อ่อนค่าด้วยมันมาคู่กันแบบนี้จะเป็นอ่าน่าจะเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีกับในส่วนของตัวฟันโฟนะครับ
อืมค่ะเช้าวันนี้ก็ สามสิบสองบาทสิบสองสตางค์แล้วนะคะ ดังนั้นถ้าหากว่าผ่านพ้นในช่วงสิ้นเดือนก็คือข้ามไปสู่ไตรมาสที่สาม
ใช่ครับ
เอ๊ะบรรยากาศแบบนี้เนี่ยมันมีแนวโน้มว่าจะมีแรงเทขายทำกำไร แล้วก็ลงไปทดสอบแนวรับที่ระดับเท่าไหร่ เราประเมินไว้ยังไงบ้างคะ
ครับผมช่วงไตรมาสสามเนี่ยเรายังเรายังคงมองไว้เชิงบวกนะครับ
ค่ะ
แต่ต้องวงเล็บไว้นิดนึงว่าตัว time frame ของการฉีดวัคซีนนะครับคือให้กับประชาชนเนี่ยจะต้องทำได้ตามที่ไทม์ไลน์ของทางรัฐบาลเนี่ยวางเอาไว้นะครับก็คือล่าสุดเนี่ยออกมาว่าประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบวันน่าจะฉีดได้ครบทุก ครบทุกคนนะครับก็คือถ้าถ้าทำได้แบบนั้นจริงๆผมเชื่อว่าการ reopening อ่าประเทศน่าจะทำได้ ถ้าน่าจะทำได้นะครับแล้วก็น่าจะหนุนกับตัวดัชนีน่าจะมีการปรับตัวขึ้นไปนะครับ target เนี่ยเรามองไว้ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย อย่างไรก็ตามถ้าทำไม่ได้แบบนั้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของการ reopen ยังทำไม่ได้นะครับมันจะมีการยืดออกไปนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมก็มองว่าตัวดัชนีมีโอกาสที่จะลงไปทดสอบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดได้นะครับ
อืมดูในกลุ่มของท่องเที่ยวโรงแรมหรือว่ากลุ่มค้าปลีกที่ก่อนหน้านี้ลงไปมากดูเหมือนว่าจะมีแรงซื้อคืนกลับเข้ามามีเทคนิคหรือว่ามีคำแนะนำยังไงในการลงทุนในกลุ่มเหล่านี้บ้างคะ
ครับผมถ้ากลุ่มโรงแรมเนี่ยผมมองว่าตัว valuation เขาค่อนข้างตึงตัวนะครับถ้านักทุนลองกลับไปดูนะฮะตัวราคาหุ้นเนี่ยก่อนช่วงปีแล้วเนี่ยราคาหุ้นแทบจะกลับเข้ามาเท่ากันแล้ว ก็คือมันเหลืออัพไซด์น้อยมากๆเลยนะครับในส่วนของกลุ่มโรงแรมนะครับใครเล่นกลุ่มนี้เนี่ยก็คงต้องต้องมองจุดนี้ด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวกำไรเนี่ยน่าจะยังไม่มาในช่วงเร็วๆนี้แน่นะครับเพราะว่าการเปิดประเทศอะไรมันยังทำมันยังล่าช้าออกไปนะครับส่วนอีกกลุ่มนึงกลุ่มค้าปลีกอันเนี้ยยังอันเนี้ยผมคิดว่าเป็นกลุ่มที่น่าสนใจกว่านะครับเพราะว่า
อืม
ทางรัฐบาลน่าจะมีการกระตุ้นในเรื่องของการใช้จ่ายภายในประเทศนะครับเพื่อให้เศรษฐกิจเติบโตได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าให้เลือกสองกลุ่มนี้ผมมองว่ากลุ่มค้าปลีกดูจะมีภาษีกว่านะครับ
ค่ะ ช่วงนี้เนี่ยนะคะบรรยากาศการซื้อขายส่วนใหญ่ก็จะมาแรงในกลุ่มใหม่ๆนะคะ กลุ่มธีม Reopening เนี่ยอาจจะต้องรอให้เห็นภาพความชัดเจนที่มากขึ้นเกี่ยวกับการกระจายวัคซีนหรือแม้กระทั่งผู้ป่วยนะคะ ในกรณีนี้ทุนให้หน่อยค่ะ
ใช่ครับ
ที่น่าสนใจแล้วก็ตัว top pick ให้กับนักลงทุนให้หน่อยค่ะ
ครับผมถ้าถ้าเป็นในส่วนของกลุ่ม commerce นะฮะเราทางเอ่อทางกรุงศรีเนี่ยแนะนำในส่วนของตัว
ค่ะ
Home Pro เป็นตัว top pick นะฮะเนื่องจากว่าราคาหุ้นเนี่ยค่อนข้าง laggard กับ Global หรือว่าตัวดูโฮมนะครับ Target Price เนี่ยมองไว้ที่ประมาณสักสิบแปดบาทนะครับก็ยังมี upside อยู่พอสมควรนะครับอีกกลุ่มนึงนะครับที่ล้อไปกับในเรื่องของตัวเงินบาทที่อ่อนค่านะครับทางด้านกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ไปแล้วนะครับตัว ที ยู ไปแล้วนะครับเหลือตัว ซี พี เอฟ นะครับเป็นตัวใหญ่ๆที่ยังไม่ได้มาแล้วก็ได้ประโยชน์จากในเรื่องของตัวเงินบาทอ่อนค่าด้วยนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ยังค่อนข้าง laggard นะครับก็แนะนำว่าโซนประมาณสักแถวนี้แหละนะครับประมาณสักยี่สิบหกบาทนะครับยี่สิบห้า ยี่สิบหกบาทเนี่ยเป็นโซนของการทยอยเข้าซื้อสะสมได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ ช่วงนี้นะคะถึงแม้ว่าจะมีการปรับตัวนะคะ เรียกว่าปรับพักฐานละกันนะคะ การปรับลดลงร่วงลงแรงๆนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่นักลงทุนอาจจะมองภาพนะคะ ในลักษณะของการ buy on dip ก็คือช่วงของการปรับฐานเนี่ยเป็นจังหวะซื้อนะคะ เพราะว่าแนวโน้มในมุมมองของนักวิเคราะห์ต่างๆ นั้นยังมองภาพที่ค่อนข้างดูดีกับตลาดหุ้นไทยด้วย
ติดตามในแต่ละวันนะคะ จะมีนักวิเคราะห์เนี่ยมาให้คำแนะนำให้เทคนิคต่างๆ
ค่ะ
มากมายที่น่าสนใจกันเลยนะคะ จะได้ปรับพอร์ตกันได้ทัน คราวนี้เรามาดูหุ้นแนะนำจากบลต่างๆกันบ้างนะคะ วันนี้ทางบล เค ที บี เอส ที นะคะ แนะนำชัยโยค่ะ ส่วนบลฟินันเซียไซรัสนะคะ ให้ไว้ที่ ไอ ไอ จี และบล เอ เอส แอล
เอส ซี ไอ
ดี โอ ดี ค่ะ
ส่วนทางด้านของ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี นะคะ มองไปที่ปตท พี ที ที จี ซี ปูนใหญ่นะคะ เอส ซี ซี เมย์แบงก์กิมเองให้ไว้ที่ คอมเซเว่น และก็อมตะค่ะ ส่วนใครลงทุนในทองคำนะคะ ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ ทรุดตัวลงมาแบบนี้เป็นจังหวะที่จะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะคะ จะซื้อดีจะล็อกกำไรดีช่วงหน้ากลับมาดูกันค่ะ
ค่ะกลับมาช่วงนี้ติดตามกันต่อนะคะสำหรับนักลงทุนที่มองหาโอกาสในการลงทุนในทองคำเพราะว่าถ้าจะดูเรื่องของปัจจัยต่างๆเนี่ยตัวเลขข้อมูลทางเศรษฐกิจของสหรัฐที่ปรับตัวดีขึ้น แล้วก็การแข่งข้าของเงินดอลอาจจะเป็นปัจจัยที่กดดันการลงทุนในทองคำช่วงเวลานี้หรือไม่อย่างไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราพูดคุยกับคุณชลทิศนวลพลับค่ะ ผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์บริษัทฮั่วเซ่งเฮงโกฟิวเจอร์สจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณชลทิศคะ ช่วงนี้เนี่ยนะคะ ราคาทองคำดูไม่ค่อยเป็นใจกับนักลงทุนสักเท่าไหร่ เรามองเป็นโอกาสช็อป หรือว่ามองว่าพักไว้ก่อนดีคะ
ถ้าช็อปคงต้องช็อปกันสั้นๆนะฮะ เพราะว่าดูเทรนด์แล้วเขาก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามตอบคำถามที่แพนคือว่าจะรอไว้ก่อนดีไหม ถ้าเป็นท่านที่จะเก็งกำไรอะฮะ อาจจะต้องใช้ฟิวเจอร์แล้วก็ไปเลือกสัญญาเดือนไกลไปหน่อยนะฮะ แต่ถ้าเกิดถามว่าจะเป็นทองแท่งเนี่ย จะรอก็ได้ครับ หรือว่าจะใช้วิธีการทยอยสะสมก็ได้ สาเหตุที่ผมผมเรียนอย่างนี้เพราะว่า ตอนนี้คือธนาคารกลางสหรัฐเขาบอกเขาจะส่งสัญญาณออกมาแล้วใช่ไหมว่าเขาจะลดขนาดในการทำ คิว อี เนี่ยแล้วก็ข้อมูลเศรษฐกิจก็ออกมาดี ถ้าไปดูสถิติตอนปี สองพันสิบสอง สมัยที่แพนน่าจะทันมั้งผมไม่น่าจะทันตอนที่เขาลด
อืม
คิว อี ไปตอนแรกๆเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าทองลงไปตลอดเลยครับเขาส่งสัญญาณปุ๊บแล้วก็หกเดือนหลังจากที่เขาส่งสัญญาณเนี่ยเขาถึงเริ่มมีการลดลดวงเงินจริงอ่ะซึ่งตั้งแต่นับวันแรกตั้งแต่วันแรกที่มีการส่งสัญญาณจนถึงวันที่มีการลด คิว อี จริงๆเนี่ยทองก็ขึ้นนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะฮะแต่เทรนด์โดยรวมจะเป็นขาลงเพราะฉะนั้นเลยเรียนว่าณขณะนี้ถ้าจะเล่นซื้อจริงๆเนี่ยเป็นการเก็งกำไรเล่น rebound เท่านั้นนะครับแต่ถ้าหากว่าจะซื้อลงทุนเนี่ยอาจจะรอสักหน่อยก็ได้ครับ
อืมในอีกหนึ่งปัจจัยที่วันนี้น่าจะรอดูกันคือตัวเลขนะคะที่เป็นการประกาศตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนของสหรัฐด้วยตรงนี้จะมีผลหรือว่ามีส่วนทำให้นักลงทุนเนี่ยเขาคาดการณ์ยังไงกันบ้างคะ
เข้าใจว่าเอ่อก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งซึ่งนักลงทุนเขาก็รอดูกันนะฮะก็เห็นที่เขาประเมินกันเอ่อว่าจะออกมาประมาณสักห้าแสนกว่าตำแหน่งใช่ไหมรอบที่แล้วนี่ประมาณสักเก้าแสนกว่าต่างกันสี่แสนคิดในใจพอได้ถ้าคิดนอกใจต้องพี่แพนเอ่อก็ออกมา
ค่ะ
ออกมาแย่ดีน้อยกว่าครั้งที่แล้วนิดนึงนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยตลาดอาจจะต้องไปดูวันศุกร์เรื่องของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรอีกแต่ว่าเทรนด์โดยรวมเนี่ยคิดว่าตลาดน่าจะมีการประเมินแล้วล่ะเพราะว่าเฟดเขาส่งสัญญาณว่าเอ๊ะข้อมูลเศรษฐกิจทุกอย่างมันน่าจะออกมาดีเงินเฟ้อก็น่าจะเร่งตัวขึ้นเพราะฉะนั้นอาจจะมีการถอน คิว อี เพราะงั้นตัวเลขคืนนี้คิดว่าถ้าออกมาดีจริงๆเนี่ยอาจจะทำให้ทองลงต่อแล้วก็จะเป็นการคาดหวังว่าวันศุกร์เนี่ยตัวเลขนอกภาคเกษตรถ้าออกมาดีอีกเนี่ยทองก็จะลงไปได้อีกเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ณขณะนี้ที่เรียนฮะว่าเทรนด์น่าจะยังอยู่ในช่วงอ่อนตัวลงนะครับ
ค่ะ
อืม
ช่วงนี้เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเนี่ยนะคะที่อาจจะเป็นปัจจัยกดดันต่อทิศทางของราคาทองคำนะคะแน่นอนว่านักลงทุนเนี่ยอยากจะได้ราคาในระดับที่ถูกกว่านี้สำหรับคนอยากจะซื้อสะสมระยะยาว เรามองแนวโน้มเป็นขาลงโอกาสลงไปทดสอบเนี่ยจะถึง หนึ่งพันหกร้อย เหมือนกับที่ช่วงที่ผ่านมาหรือเปล่าคะ
อ่า <coughs> พี่แพนถามคำถามนี้เนี่ย
ค่ะ
ผมผมไปดูสถิติก่อนที่บอกว่าพี่แพนน่าจะทันตอนปี สองพันสิบสองอ่ะที่เขาบอกว่าเขาจะลด
ค่ะ
คิว อี อ่ะตอนนั้นทองอยู่ประมาณสักพันพันหกใช่ไหมผมได้คิดในใจอีกแล้ว
อา ค่ะ
แล้วไปจนถึงที่เขาเอ่อเริ่มเริ่มลดลดวงเงินมาสักพันสองจะเอาขนาดนั้นเลยเหรอพี่ ไม่น่าไม่น่าจะขนาดนั้นนะผมมองอย่างนั้นนะเพราะว่าไม่น่าจะขนาดนั้นถามว่าทำไมเพราะไม่ไม่คิดว่าขนาดนั้นเป็นเพราะว่าสหรัฐเขาก็จะกู้เงินเหมือนกันอ่ะเขาก็ต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจเยอะเพราะฉะนั้นถ้าดูจากสถิติเนี่ยมันจะลงไปลึกมากครับเพราะฉะนั้น
<laughs> อืม ค่ะ อืม
ถ้าถ้าหากว่าไม่มีประเด็นอื่นอะไรอีกแล้วนะ ถ้าสหรัฐเขามีการกู้เงินอยู่อีก มีเรื่องของโควิดรอบใหม่ของสหรัฐที่เริ่มกลับมาเนี่ย ผมเข้าใจว่าคงไม่ลงไปขนาดนั้น ถ้าพี่แพนจะหวังใจไว้สักพันเท่าไหร่พันหกใช่ไหม
อืม พันหก
ก็ก็มีโอกาส อืม ถ้าพันหกอะผมคิดว่าคิดว่าน่าจะมีโอกาสอยู่ตรงนั้น แต่ณตอนนี้เรียนอย่างนี้ก่อนว่า ถ้าเกิดพี่แพนดูภาพเป็นภาพรายเดือนเนี่ย ราคาทองเนี่ยลงมาหลุดจุดต่ำสุดของเดือนที่แล้ว
ค่ะ
อันเนี้ยมันก็จะเป็นสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
แนวรับถัดไปก่อนละกัน
อืม
อย่าเพิ่งไปเอาพันหกเลยละกัน
ค่ะ
อยู่มาสักพันเจ็ดร้อยสามสิบเหรียญตรงนั้นนะครับ จะเป็นจุดซื้ออีกจุดหนึ่งสำหรับเล่น rebound นะ ถ้าหลุดต่ำกว่าพันเจ็ดร้อยสามสิบเหรียญตรงนี้อาจจะไปหาพี่แพนที่พันหกก็ได้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะที่ต้องถามกรอบราคาด้านล่างเอาไว้เนี่ยนะคะ
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าทองคำเนี่ยไม่สามารถทำสถิติคือระดับราคาสูงสุดใหม่ได้นะ เพราะว่าปีที่ผ่านมาโควิด
อืม
ขึ้นไปสักประมาณ สองพัน นะคะ สองพันสี่สิบ หรือว่า สองพันหกสิบ โดยประมาณนะช่วงเวลานั้นนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ามาการขึ้นรอบใหม่ในรอบนี้เนี่ยขึ้นไปเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อย ได้แค่นิดหน่อยก็มีแรงเทขายออกมาแล้ว
ค่ะ ส่วนในประเทศของเรานะคะ ใครที่จะจับจังหวะลงทุนเนี่ย ถ้าเงินเย็น ถ้ามีหลายไม้เนี่ยช้อนค่อยๆค่อยๆทยอยทยอยกันอาจจะได้อยู่
อืม ค่ะ อา
แต่ไม่อย่างนั้นเนี่ย หลายๆตัวเลขทางเศรษฐกิจที่ต้องติดตามกันเนี่ย ก็ต้องคอยดูนะมอนิเตอร์กันอยู่ตลอดเลยจริงๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ต้องทนภาวะความผันผวนได้ละค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่อยากจะจับจังหวะสถานการณ์การลงทุนได้อย่างแม่นยำนะคะ แล้วก็ใกล้ชิดติดตามกันทุกวันเนี่ยนะคะ ก็สามารถมาติดตามรายการของเราได้นะคะ พรุ่งนี้ สิบโมงห้านาทีกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ